ได้ยินไหมรักคำโตโต
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต สวัสดีครับ พบกับรายการ The Song Cook รายการที่จะส่งต่อความรักความห่วงใยผ่านเมนูอาหารและเสียงเพลง ส่วนวันนี้น้องกันเดอะสตาร์จะมาเผยถึงเมนูที่ สาม ของเขา แต่เมนูนี้จะถูกส่งมอบไปให้คนพิเศษคนใดไปชมกันเลยครับ
ยังอยู่กับผมนะครับกนภัทรครับยังไม่เบื่อหน้ากันนะฮะ สำหรับสองเมนูที่ผ่านไปครับคือเมนู แกงส้มชะอมไข่นะครับผมแล้วก็แกงจืดเต้าหู้หมูสับซึ่งเป็นเมนูที่เรานึกถึงหลังจากฟังเพลงรักคำโตๆไปแล้วนะฮะนั่นคือเมนูสลัดอกไก่ครับผม
เมนูนี้เป็นเหมือนรักคำโตๆยังไงล่ะครับ
เป็นเมนูที่ต้องบอกว่าเหมาะมากๆกับคำว่ารักคำโตๆเพราะว่าเป็นเมนูที่มีประโยชน์มากทั้งสลัดนะฮะมีผักนะครับมีวิตามินต่างๆมีไข่ด้วยแล้วก็อกไก่เนี่ยคือเป็นอกไก่ที่เน้นเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ
เมนูรักคำโตโตเมนูนี้น้องกันอยากจะส่งมอบให้กับใครกันล่ะครับ
นั่นคือแก๊งสี่โพธิ์ดำของผมโดยเฉพาะ พี่แก้มกับโดมนะซึ่งเป็นคนที่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับอย่าไปกินครับพวกแบบว่าหนังไก่เนี่ยคุณชอบกินไงพวกแบบเออไม่ไม่กินเนื้อไงกินแต่หนังไงมันถึงอ้วนไงนะครับเมนูนี้ครับมอบให้คุณเลยฮะสลัดอกไก่นะครับผมตั้มมากินได้จะได้สร้างกล้ามเนื้อให้มีกล้ามแน่นๆอย่างพี่นะครับผมขอมอบเมนูนี้นะครับผมให้กับแก๊งสี่โพธิ์ดำแล้วกันครับ
เรื่องราวของน้องกันที่หยอกล้อแก๊งสี่โพธิ์ดำนั้นก็ช่างน่ารักซะเหลือเกินนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ แล้วกลับมาช่วงหน้าในอร่อยร้อยล้านกับ betagro ครับ
ได้ยินไหมรักคำโตโต
เราใช้แหวนเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นคู่ชีวิตกัน แต่ความใส่ใจในมื้ออาหาร คือการบอกว่าเราคือคู่ที่จะดูแลกันตลอดไป เอส พี โอ Process จาก เอส พี โอ
ได้ยินไหมรักคำโตโต
สวัสดีครับ ชิน ชินวุฒินะครับ อยู่กับผมในช่วงอร่อยร้อยล้านกับ betagro นะครับ ซึ่งวันนี้ครับมาย่านหนุ่มสาวออฟฟิศนะครับ นั่นคือย่านสีลมนั่นเองนะครับ วันนี้ครับ ใครที่ชอบกินชาบูต้องมาร้านนี้เลย ชาบู หนึ่งศูนย์หนึ่ง Degree and Banana Leaf นั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้เมนูเด็ดจะเป็นอะไรอ่ะ ตามชินเข้ามาเลยดีกว่า let's go
สวัสดีครับชาบูวันวันยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ ครับผมอ่าผมชินนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจัดชาบูให้ผมสักเซตนะฮะเดี๋ยวผมไปนั่งรอโอเค
ได้เลยครับ ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้อาหารก็มารออยู่เต็มโต๊ะแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักคนหนึ่งก่อนอ่ะพี่ครับแนะนำเลยครับ
ปวรัตนสารสินค่ะ เรียกว่าต้องชื่อต้องก็ได้ค่ะ
ครับผม ต้องนะครับต้องครับ เมื่อกี้เราได้นั่งคุยกันเล็กน้อยแล้ว ที่มาที่ไปของร้านเนี้ยคอนเซปต์ของมันคือ
ก็คอนเซ็ปต์จริงๆของเราคือเป็นเราเป็น Asian ชาบูที่เน้นความหลากหลายใช่ไหมคะ จะเห็นได้
คิดค้นเองด้วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เพราะเมื่อกี้นั่งคุยกันบอกว่าซุปทุกอย่างนี่คือแบบ original คิดค้นคุณแม่เป็นคนคิดถูกไหม
คุณแม่เป็นคนคิดค่ะ
โอ้สุดยอดเลย แล้ววันนี้ครับมีอะไรบ้างฮะเต็มโต๊ะไปหมดแล้วผมอยากจะเริ่มจากนี้ก่อน
อันนั้นเป็นสลัดหมูย่างค่ะ
ฮะ
อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นใช่ไหมคะแล้วก็หมูสันคอ
หมูสามชั้นโอเค อืม
ไฮไลท์ของเราจะเป็นนี่ค่ะ หมูสันนอก
นี่คือไฮไลท์
อ่า
มันบางมากเลยนะ
ใช่
อันนี้คือหมูอะไร
หมูสันนอกค่ะ
หมูสันนอก เคล็ดลับของอันนี้คืออะไร
เคล็ดลับแล้วก็เราเลือกใช้หมูเพียวซึ่งมันมีความหอมของเนื้อหมูความฉ่ำแล้วก็รสชาติอร่อย
อ่า ครับ
แล้วก็แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือสะอาดมากด้วยค่ะ
แต่ก่อนที่วันนี้ผมจะได้รับประทานนะครับ ผมอยากจะให้พี่ต้องเนี่ยฝากร้านหน่อย ตอนนี้มีกี่สาขาบ้างแล้วบ้างนะฮะ
ตอนนี้มี สาม สาขาค่ะก็มีที่นี่
ครับผม
มีที่คอนแวนต์ แล้วก็มีที่วัชรพล
ครับ
แล้วก็เบอร์ที่นี่ติดต่อที่นี่ก็จะเป็น ศูนย์ สอง หก สาม สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ นะคะ
ครับต้องครับวันนี้ไม่ได้มามือเปล่านะครับ แต่ผมมี gift set จาก betagro มอบให้ด้วยนะครับ นี่เลยครับ แต่ก่อนที่จะรับประทานนะครับ ครั้งหน้าอร่อยร้อยล้านกับ betagro จะพาไปที่ไหน รับรองว่าเด็ดไม่แพ้ครั้งนี้แน่นอนครั้งหน้าพาไปไหนติดตามเจอกัน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต
นามสกุลคือสิ่งที่บอกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน แต่ความใส่ใจในมื้ออาหาร คือสิ่งที่บอกว่าเราจะดูแลกันอย่างอบอุ่นตลอดไป S Pure Process จาก S Pure
ได้ยินไหมรักคำโตโต